Three, two, one.
พี่น้องนะครับเมื่อนี้พาพี่น้องนำชมบั้งไฟล้านนะครับ ของพระอาจารย์ซาอัมพรนะครับ อันนี้ พาพี่น้องไปชมก่อน ความใหญ่โตของบั้งไฟล้านนะครับ ของแท้นะครับบั้งไฟล้านทอขนาดหนาแปดนิ้วนะครับ ใหญ่ของเพิ่น ต่างต่อบั้งไฟล้านนะครับทีมงานพระอาจารย์ซาอัมพรนะครับ ครับเหยียบหาง บั้งไฟล้านครับของใหญ่มาแล้วพี่น้องเอ้ย
ยืนอยู่นี่แหละยืนอยู่นี่แหละ
บั้งไฟล้านทีมงานพระอาจารย์ซาอัมพร ของใหญ่ครับพี่น้อง ทำใจกดแบกได้
ไหลมันนะ
หนึ่ง สอง ใหญ่นะครับพี่น้อง
คากหลายมันล่มมันโอ้ยเป็น เปิดอันไฟหล่อแมงดามาเนาะ เอ้ยมายาอยู่
ถ้าเปิดถ้าเปิดไฟบี้หมดแล้วไฟบี้หมดแล้ว
เออ
ดอกสามสวัสดีครับ
ก็ แนมขึ้นฟ้าไปเรื่อยเด้อ บั้งไฟทองสาม
พี่น้องครับนำพาพี่น้องเบิ่งขนาดหางครับ หูใหญ่ขนาดพี่น้อง เราพานำพาพี่น้องชมวิธีการนำบั้งไฟขึ้นฐานนะครับพี่น้องบั้งไฟล้านนะครับท่อขนาดหาดนาแปด นี่คือความยิ่งใหญ่นะครับของประเพณีบุญบั้งไฟล้านนะครับบ้านศรีฐานอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธร ครับขั้นตอนนะครับการนำบั้งไฟล้านขึ้นสู่ ขึ้นสู่ฐานจุดนะครับพี่น้อง อ่ะดูครับ ความยากลำบากนะครับกว่าจะเอาขึ้นได้ แต่ละทีนะครับ ก็ต้อง ใส่คนลำเลียงในการขึ้น
ค่อยๆค่อยๆ
ร่วมแรงร่วมใจกันครับพี่น้อง นำไปล้านขึ้นฐาน
ครับเจ้าของรถ พ่อละทั้งสองสี สองหกเก้าหนึ่งเขาขับรถด้วยรถฟอร์ดขึ้นประตูสีดำนะครับ ขยับรถด้วย
บั้งไฟล้านครับ ไปไปไป จุดของการเดินทางนะครับซาอัมพรบั้งไฟล้านขนาดหน้าแปด ที่นี่เลยพี่น้องสุดยอดในการเดินทางเลยสุดยอดของการเดินทางนะครับ
ประกาศ
โอ้ยที่นี่พี่น้องเอ้ย
ทีมงานโกสมพร
ของใหญ่นะพี่น้อง
กับคุณสมพร
สมราคาเพิ่น ซับบั้งไฟหน่อย
อาชมพู
คือบั้งไฟน้อย
จำบังไว้
พ่อของพ่อดีครับ
ท่านอาจารย์สร้างพรมาทำการจุดถวายหลวงปู่ฟ้ามือ ขอบคุณขอบคุณเด้อท่านสมพรเด้อ
ขอโจขอสุดเสด็จเกินนะครับท่อแปดบั้งไฟล้านนะครับซาอัมพร
วางหางเรียบร้อย
โอ้ รุนเวลาอย่างเป็นทางการนะครับกับทีมงานเรดาร์ ซาอัมพร
คอยโยกคอยหมุนตีเป็นรอบแค่ ฉันลงแปดวัดแล้ว
สุดยอดของการเดินทางในน้องของเพื่อนนะครับ
วัดสหายมาฉันนุ่มรักท่านแค่แปดวัด การสร้างพรนะครับจากบ้านมันเบีย นะ ถ้าเป็นไม่ก็ไม่จะหลอนท่าน สำหรับพระอาจารย์ผู้นี้ ประเภทเหลาหางประเภทนั่นนี่ บางครั้งบางข้าวงานเล็กคักๆเหลาหางก็บ่เหลาท่าน ยอดนะครับ ขอบคุณทางท่านสจเดียว ขอบคุณทางท่านสส นาเตี้ย หรือว่าสุภาพร สลับสี คอยยกคอยลดระดับ ตามลงมา ท่านครับ สามร้อยสอง สามร้อยสองวินาที
สามร้อยสองวินาทีนะครับบั้งไฟล้านซาอัมพรขนาดหน้าแปด